สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ kruprik อีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ kruprik จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูฝนนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้จักฤดูฝนกันหรือยังเอ่ยยังไม่รู้จักใช่ไหมคะ เด็กๆคะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนใช่ไหมคะอ่าวันนี้ kruprik จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูฝนนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ คะ วันนี้ kruprik จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเจ้าฝนกันนะคะ ว่าเจ้าฝนนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ฝนเกิดจากการที่น้ำได้รับความร้อนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปในอากาศ ไอน้ำจำนวนมากรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆและตกลงมาเป็นฝน การที่ฝนตกนะคะจะทำให้เกิดแหล่งน้ำ คนและสัตว์มีน้ำกินน้ำใช้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญพืชผลทางการเกษตรก็จะเจริญงอกงาม เมื่อฝนตกเราควรจะหลบฝนตามอาคารบ้านเรือนนะลูก ไม่ควรหลบฝนใต้ต้นไม้ และไม่ไปอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ เพราะอาจจะเกิดฟ้าผ่าได้นั่นเองนะคะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะ kruprik ก็มีภาพการเกิดฝนมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ ว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ให้เด็กๆดูที่ลูกศรนะคะเรามาเริ่มดูที่ภาพที่เป็นแม่น้ำกันก่อนนะคะ เด็กๆเห็นภาพแม่น้ำไหมคะอ่าเห็นแล้วใช่ไหมคะ น้ำในแม่น้ำนะคะ เขาจะโดนความร้อนจากพี่พระอาทิตย์นั่นเองนะคะ หลังจากที่น้ำโดนความร้อนแล้ว เขาก็จะระเหยกลายขึ้นเป็นไอน้ำ จากนั้นนะคะ จากไอน้ำก็จะลอยขึ้นไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ จากก้อนเมฆก็จะกลายเป็นอะไรคะอ่าจากก้อนเมฆสีขาวจะกลายเป็นก้อนเมฆสีอะไรคะลูกอ่าสีดำใช่ไหมคะ ก้อนเมฆสีดำนั้นนะคะ ที่เด็กๆเห็นนะคะ เป็นก้อนเมฆที่กระทบกับความเย็นนะคะ แล้วเขาก็จะกลั่นตัวกลายเป็นเม็ดฝนนั่นเองเด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่าทราบกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ kruprik จะพาเด็กๆไปดูอุปกรณ์ป้องกันตนเองในฤดูฝนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยอ่าพร้อมแล้วใช่ไหมคะ kruprik เชื่อว่าเด็กบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าอุปกรณ์ในการป้องกันตนเองในฤดูฝนมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งต้องมีเลยคืออะไรคะอ่าเสื้อกันฝน สองอะไรคะ หมวก สามอะไรลูก รองเท้าบูท สี่ อ่า เมื่อเจอฝนต้องกางอะไรคะ อ่า สี่คือร่มนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายคืออะไรคะ ถุงมือนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ของครูพีชก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ชิ้นนั่นเองนะคะ มีเสื้อกันฝน มีหมวก มีรองเท้าบูท มีร่ม แล้วก็มีถุงมือนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำอย่างไรเมื่อฝนตกนั่นเองนะคะ ถ้าฝนตกเด็กๆควรจะทำอย่างไรคะ หนึ่ง กางอะไรคะ กางร่มนั่นเองนะคะ ถ้าเราเจอฝน สอง ถ้าไม่มีร่มเด็กๆสวมอะไรคะ สวมอุปกรณ์การฝนเช่นอะไรคะ เสื้อกันฝนหรือว่ารองเท้าบูทนั่นเอง และที่สำคัญเด็กๆต้องทำยังไงคะ ไม่ไปตากฝนนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆเจอฝนตกนะคะ เด็กๆต้องกางร่มแล้วก็สวมอุปกรณ์ในการกันฝนหรือไม่ไปตากฝนนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดฤดูฝนกันนะคะ วันนี้ครูพี่จะให้เด็กๆเติมคำนะคะ หลังประโยคให้สมบูรณ์นะคะ ครูพี่จะมีตัวอย่างคำให้เด็กๆสองคำนะคะ คำแรกนะคะ คำว่าหนัก เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ หนัก หอนออะกอหนัก คำที่สองนะคะ คำว่าเบา บอเอาเบา ให้เด็กๆนำสองคำนี้นะคะ ไปเติมท้ายประโยคให้ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ อ่ะ อย่างภาพแรกนะคะ ฝนเป็นยังไงคะ ฝนตกหนัก เพราะฉะนั้นเด็กๆเติมคำว่าหนัก อ่ะ ส่วนรูปที่สอง ฝนตกเบา เด็กๆเติมคำว่าเบานั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูพีชต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ